หมักแตงอันนี้ว่าจะปลูกมื้อหนึงนี่
เลย
อ๋อเป็นตะลกเนาะ
แล้วก็ตัวนี้
ไอ้ นี่หมักแตงยังจ้ะนี่
แต่งาม
หมักแตงยาว
เลย
จะปลูกจักเทื่อได้บ่นี่
ปลูกเทื่อหนึ่ง
ปลูกเทื่อหนึง
เลย อันนี้เราจะทิ้ง
กินเบิดได้หมากมันน่ะ
เบิดละ
พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ที่พักที่เช้าของทางน้องเตี้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ประตูกำลัง มาแต่ฮับ มาแต่โรงเรียนเนาะ ขี่รถใหม่มาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยังเอี่ยมคือเก่าเลยรถใหม่เพิ่นนี่เนาะ หากี่ดีนี่พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อเนาะ เลย
สบายดี
อ๋อตัวผู้ใดผมน่ะ คือบางตาแท้เด้เออ
ตั้งหนาว่าจะมา
<laughs> บีอยู่บ่นี่ฮะ
บี
ลมพัดแต่กี่ว่า
อ่ะบีนี่
มีอยู่
<laughs> มีอยู่บ่เอ
เลย
อยันว่าอย่าว่ามีผมบ่าวพกบีได้ซุมื้อนี้ พกรุ่นพกบีเพิ่นได้ซุมื้อนี้ <laughs> มีอยู่บ่
มี
มีอยู่
เลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ใส่นี่ซะอยู่บ่นี่
ช้า
เฮ้ยซะผมอยู่บ่นี่คือหยาบแท้เฮ้อพูดน่ะ
บ่มียา
คายยังซะนี่
ฮะ
คายยังซะนี่
มันบ่มียาชาหัวซะ
บ่ มือใหญ่ซะผมซะ
เลย
เออพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้บีเบ้าอันนี้ บ่าวพกบีเอ้ย บีผมคือกันนะบ่าวกะ <laughs> ผมมันอยากยาวแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เวลาใส่หมวกกันน็อกโอ้คือย้อนแสงแท้เนาะ
จะคือบ่ตัด
ตัดอยู่ว่าสิตัดอยู่นี่ เนาะ <laughs> ผมก็ยาวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตัดคือว่าติดนะ
เอากลับสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันช่วงตอน4 โมงแลงพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางเข้ามาที่พักที่เช่าของทางน้องเตี้ยเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมมายามเพิ่นก่อนเนาะ มิดใส่ม้อยอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหาเพิ่นแต่ดนแหละเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ แวะมาดิดน้ำน้องเตี้ยก่อน
เราเห็นอยู่แล้วจะไป
ฮะ
เราเห็นจะไปวันธาตุบ่
เจ้าเห็นเปล่า
โดย
เห็นอยู่ใช่นะ
เห็นเดี๋ยววันธาตุจะไป
เห็นอยู่บ้านธาตุ
เลยกับว่าจิต
บ่าวคือบ่เห็นเจ้าจ้ะ
ฮะ
บ่าวคือบ่เห็นเจ้า
เนื้อเก็บขี้เหนีย
เก็บขี้เหงื่อ
เลย
เก็บขี้เหงื่อ
ไก่วิธีกลาง
เก็บขี้เหงื่ออยู่โรงเรียนน่ะบ่
เลย อยู่ในวิธีกลางในเดิน
มันเห็นอยู่พี่น้องเนาะจะว่าเห็นพวกบ่าวมันมาหาจักบ่
ฮะ
เห็นพวกบ่าวขี่รถมานี่บ่จัก
เลย แล้วก็ เห็นตอนเจ้าไปนำ
อ๋ออะไรเนาะ <laughs> เห็นตอนไปตอนมาอีกอันนี้เนาะ บ่าวก็คือบ่เห็นเนาะ
หาเห็นแต่ว่าเสียงอะไรอยู่นะ
เห็นบ่เสียง
โดยห่านกระปุ่น
บ่เสียงแล้วไปกินกับปุ่นบ่
นั่ง โดย คนเดียวล่ะ
<laughs> บ่มีหมู่เนาะ
โดย
<laughs> ทางนั้นเห็นไปใช้ทางนั้นเขาแข่งอยู่
<laughs> เขามีแต่หมอด
มาเข่าบ่
แม่น มาคราวเดียวก็ได้กินเลย
โอ้ว่ามาคำอยู่เด้เนาะ
โดย หมอดลาย
มอดบ่
แม่นหมอดได้นี่นะ
เขาซื้อ อยู่ใช้น่ะ
เขา เพิ่นซื้อให้แล้วเคาะมาเบิดเด้
เบิดแล้วบ่น้องเตี้ย
โดย
เบิดแล้ว
เพิ่นนี่
บ่วันนั้นคือว่าเขาเบิดบ่
ก็เบิด
แม่น
ให้สิได้จากบัดนี้ เขาเบิดแล้วให้ได้จะได้กินข้าวบัดนี้ ฮะ
หิวเนาะเตี้ย
ฮะ
หิว
หิวบ่
เลย
<laughs> อ้าวเนาะ บ่ได้ทานบ่ใช่บ่ได้เผาถ่านบ่เดี๋ยวนี้
บ่
บ่ได้เผาถ่าน
บ่
ว้ายบ่ได้เผาถ่านก็บ่มีเงินซื้อข้าวแล้วซะบัดนี้ ตะกี้คือเผาอยู่
มาแปลงเขาก็เบิดแหละ
หือ
ลบออกเลยปลูกใหม่
ตะกี้คือเผาเรื่อยอยู่
เพิ่นเลย
นี่ถ่านนี่ยังอยู่นี่
ตอนนี้
ถ่านไผตัวนี้
ตอนไม่ตู้
คือว่าเอาไปขาย
บ่มีไปซื้อ
มีผู้ซื้อ
จักและจะซื้อซอยเฮา
ให้บ่ซื้อช่อยบ่ <laughs> จะเอาใช้สวัสดิ์นี่เมื่อ
ใช้รถจ้ะ
โอ้ยรถเมื่อ ใส่บ่ได้ลำชอบนี่
ใช้ได้
ซื้อ
แต่ก็มัวจะสองชอบ
โอ้ ยากอยู่แล้วเนาะ <laughs>
มือสองชอบจะมาเอา
สอบเท่าไรขายสอบเท่าไร
ชอบชิชิ
สอบ40
โดย
ปอโธ่ สอบ10,000ได้บ่
แต่แม่ตู้
<laughs> แล้วแต่ไปตู้
แล้วว่า30ก็เอาเหรอ
30ก็เอา
โดย
สอบ40ว่ามีเงินซื้อดอก แพงก็เนาะเนาะ <laughs> ปกติเคยขายสอบเท่าไรก็
40
40เท่าไรมาบ่นี่น่ะ
โดย
หรือว่ามันขึ้นอีกแล้วบ่
ฮะ
มีแต่ขาย40
บ่
ขาย40อย่างเดียว มีแต่เจ้าของดินนั่นแหละเพิ่นอยากได้ชอบเจ้าหาบัตรเพิ่นไปขายเป็นแพงอ่ะ ชอบ50เพิ่นขาย
สอบ50พู
โดย
อ๋อโตทานเป็นราคาเนาะดีเนาะ <laughs> ถือว่าแพงอยู่ได้พี่น้องเนาะ คือว่าแล้วมันไม่หายากเนาะ พระเจ้าก็บ่ให้เผาอะไรนี่ เอาอยู่ใช้ไม้น่ะ
บ่มีเลย
<coughs> เบิดอ่ะบ่
มันแตงกระเบิดแหละ
แต่ก็เบิดแหละ บ่ได้ยังจักมากเลยบ่
ฮะ
เบิดเกลี้ยงเลย
เกลี้ยง
ปลูกใหม่แล้วบัดนี้
ว่าสิปลูกไม้หันเด้
ปลูกใหม่เด้อ
ช่องใหม่
ได้แล้วมีแล้วบ่
ได้เลย เด้นะ
ใช้ได้มีหมากหยังนำแน่น่ะ
มีแต่หมักแตง
ไอ้ นี่หมักแตงอย่างเดียวบ่ เอ้ยหมักแตงหยังอันนี้น่ะ
พริก
เอาพริกโพนบ่นี่น่ะ ซองเท่าไรซื้อ
อันนี้ไปชื่อสองอันนี่
บ่ได้ซื้อ
บาตูนชื่อไม่แต่หึงเดี๋ยว
ไผก็
บาตูน
มาตูน
โดยแตงขาวอันนี้
อ๋อมาตูนมาซื้อมาให้ โอ้หมักถั่ว หมักพริกเนาะ
เลยหมักแตงขาว
แล้วก็ หมักแตง หมักแตงขาวบ่
โดย
เพิ่นหมักแตงขาวเนาะ
หมักแตงเงา แตงเงาอันนี้
แตงยาวบ่นี่นะ
แตงขี้ไก่อันนี้
แตงไก่ใช่ไหมพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งยับไปพุ่นดูรอที่นั่งนำนี่
นะ แตงขี้ไก่
ใส่อันนี้บ่
โดยอันแตงเงา
หมักแตงอันนี้ว่าจะปลูกมื้อนึงนี่
โดย
อ๋อเป็นตะดกเนาะ
แล้วก็ตัวนี้
ไอ้ นี่หมักแตงหยังจ้ะนี่
แตงเงา
หมักแตงยาว
โดย
จะปลูกจักเทื่อได้บัดนี้
ปลูกเทื่อหนึ่ง
ปลูกเทื่อนึง
โดย อันนี้ก็
กินเบิดแล้วหมากมันน่ะ
เบิดแล้ว
ห่วงไว้เนาะ ปลูกเทื่อนึงนี่ได้จะโดนเติบบ่นี่
บ่โดนปานใด
บ่โดนปานใด
โดย
ประมาณฮอดเดือนอยู่บ่
ฮอดอยู่
ฮอดอยู่ <laughs> แวะมาดินน้ำน้องเตี้ยเพิ่นมื้อนี้พี่น้อยเนาะ พอดีว่าพากันออกมาแต่ บ้านโพนสิมพี่น้อยเนาะแล้วก็มาหาลูกน้อยแหน่มื้อนี้แล้วก็มา แต่หาน้องลำไสแหน่พี่น้อยเนาะก็เลย ขากลับพี่น้อยเนาะก็เลยแวะ หาทางน้องเตี้ยเพิ่นก่อนเนาะแต่ว่า FC คิดฮอดอยู่บ่จ๊ะ
คือไว้ได้เจ้า
ฮะ
คือข้าวเดียวจ้ะ
ข้าวเดียวแบบใด
คือจะมาข้าวเดียว
ข้าวเดียวแบบใด
ตอนเขาเก็บขี้เหงื่อเจ้าไป ตอนเขาเลิกเก็บขี้เหงื่อเจ้ามา
เอ้า ตอนว่าเจ้าก็เข้าโรงเรียนน่ะเด้
เจ้าไปอีก
ฮะ
เจ้าไปอีก
ใช่ งงได้บ่งงเจ้าเด้ <laughs> ตอนเจ้าเห็นว่าตอนไปบ่
เลย
เห็นตอนไปแล้วตอนนั้นมุ้งเอา
ตอนประมาณ
ตอนเช้าบ่
บ่
ช่วยแต่บ่
บ่แม่นตอนเช้า
ประมาณประมาณ 11 โมงบ่
บ่
เห็นตอนไหนซะ
ประมาณ 3 โมงเฮ้ยจะไป
ประมาณ 3 โมง
เลย
ประมาณ 3 โมงเนาะ พี่น้องเอ้ยคนละคนบ่จ๊ะ
กระเจ้า
โอ้ยฉันว่าเห็นคนละคนเนาะ
เจ้าก็บ่จิต
เออจื่ออยู่แล้วว่า
เจ๊
เดี๋ยวของบ่เอิ้นใช่ว่าบ่เห็นนะเนาะ
บ่กล้า
<laughs> โอ้ยเอิ้นจะได้แล้วเนาะ
กะว่าซะกะเว้าเชียงยังบ่กล้า
อ๋อนั่นสิบ่กล้าเพิ่นมาดิ้นน้ำเดืออยู่เจือบ่กล้าเห็นก็เอิ้นจะดูแล้ว พี่น้องเอ้ย
บ่เชียงเพิ่นบ่มาล่ะ
บ่ได้มาบ่เด้
เลย เพิ่นมาเทื่อเดียวนั่น
เพิ่นก็ เพิ่นบ่ได้มาเด้เพิ่นก็ไปเวียกเพิ่นเนาะ คือว่าก็มีอยู่เวียกก็แต่ว่ามาทางนี้เด้มื้อนี้อาจสิไปทางอื่นก็ค่ำแล้วบัดนี้ ไปบ่ได้แล้วบัดนี้ <laughs> ก็มาแวะเจ้าก่อนแหละมาดิ้นนำเจ้าก่อนแหละ มาว่ากันนะว่ามาดิ้นนำนี่
บ่ว่า
<laughs> เออเนาะพี่น้องเอ้ย มีโอกาสได้แวะเข้ามาดิ้นนำน้องเตี้ยเพิ่นมาหยอกเว้าหัวกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้มาหาหลายมื้อเลยเนาะ โต เป็นจังได๋รถขี่ ยังจวดคือเก่าบ่
เลย
แล้วแล้วบ่ปลูกมันน่ะ
แล้วล่ะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เลย
เจ้าได้ปลูกอยู่บ่
ปลูก
แม่นบ่ได้ปลูก
ปลูกเป็น
แต่ว่ามีแต่ประตูก็ไม่ตู้จักปลูก
บ่เฮาก็ปลูกพอตู้เราบ่เห็นหุ่ง
ประตูเป็นหุ่ง
เราบ่เห็นหุ่งตัวเป็นจุดอันน้อยๆอะนะ
อ๋อแล้วเบิ่งตามันน่ะบ่
เลย
<laughs>
เราบ่เห็น
เออ เพิ่นบ่เห็นตายันลงเอาทางปลายลงลุ่ม <laughs> คันเอาทางปลายลงมันสิได้บ่
บ่
มันบ่ขึ้นบ่
บ่ หากมันก็ขึ้นเทิง
หากขึ้นเทิงพู้ เออแม่นบ่ <laughs>
ใบมันก็อยู่ลุ่มพู้นแหละ
แม่นบ่ <laughs> มันก็สิติดอยู่บ่ว่าซั่นก็ได้ เอาลงทางผิดมันก็สิติดอยู่บ่ซั้น
ติดคือกันบางเทื่อก็
ปลูกได้หลายแล้วบ่ปีนี้
หลายเติบ
ได้หลายอยู่
หนึ่งตะกี้ได้ล้านปลายบ่
ไหนปีกายนี่บ่
เลย สวนเก่าสวนน้อยๆแหละ
ปีนี้ปลูกหลายกว่าเก่าอยู่บ่ปีนี้
ป่าแห้งหลายแล้วว่ะ ป่ายับลงพุ
เออ
ป่าเฮาน่ะ มัน กว้างซื่อๆกว้างแต่ว่าสั้น ของเฮาบัดยาวน้อย
นี่บ่แถวนี้บ่
เลย เฮาบ่ได้กว้างคือของป่าเฮา
ยังหลายแล้วละมันกันเนาะ
หลายเติบ
พี่น้องเอ้ยเนาะน้ำมันเพิ่นก็ยังหลายอยู่เลย ยังปลูกได้อีกหลายเนาะ
โดย
เชื่อบ่น้ำมันนี่กะ เชื่อบ่ น้ำมันนี่เชื่อบ่ หรือว่าไปเอาน้ำข้าเจ้ามา
เอาแนวมันมาแต่ไทย
โอ้พันมาแต่ไทยผู้
โดย
โตบ่เลิกแท้นี่
ตัวนี้นะบ่แม่นนี่ตัวไก่แม่ตู้อันนี้บ่แม่น
สายพันธุ์มาแต่ไทยผู้
ตัวนั้นพุ่น
หัวลกบ่หัวลกบ่มัน
หัวรกทั้งหัวใหญ่
โดยพี่น้องเนาะถึงบ่ได้สิปลูกนี่
ฮะ
ถึงบ่ได้สิปลูกในบักถั่วนี่ ถั่วบักแตงนี่
บ่ได้ปลูก
เจ้าบ่สิปลูกหรือว่าให้ไว้ให้แม่ตู้ปลูก
เฮาปลูกคือเก่าว่าย้านแม่ตู้ปลูกแล้วบ่ได้กิน
เอาคือว่าจั่งซั้น
<laughs>
แม่ตู้ปลูกบ่ได้กิน คือว่าไอ้นั่น ฮะ เป็นจั่งใดก็ แม่ตู้ปลูกได้ให้ได้กินเด็กน้อยปลูกบ่สิได้กินบ่จ๊ะ
ก็สิกินแต่น่ะก็เฮาปลูก
เออ เจ้าอยากปลูก
โดย
ปลูกใส่หม้องเก่าบ่
หม้องเก่า
ปลูกใส่หม้องเก่าเนาะ
หมากถั่วก็บ่ได้ปลูกดอก
ต้องมีข้างได้ซักข้างได้บักถั่ว
โดย
บักถั่วผักยาว ปลูกไว้เอาแนวมันพร้อมเด้อ
โดย
นี่มันผักยาวจั่งบ่ได้ซื้ออีก
ปลูกแถวละขั้วนี่ ละขั้วมันสูงมันขึ้นแถวละขั้ว
แล้วยังกินข้าวกินกับข้าวบ่ได้นี่
ยังบ่มี
ยังบ่มี
เลย
บ่มีแนวกินบ่
โดย
เออ
เงินก็บ่มี
เบิดเงินแหละ
เลยมื้อฮื้อนี่ก็ปีใหม่
ว่ากินด้วยจ้ะ
กินเลี้ยง
ว่าเจ้ากินด้วยจ้ะ
บ่ได้ตัว บ่มี
แม่นบ่
บ่ม
แล้วผู้ตู้ไอ้ตู้คือรู้อยู่
ี
มีแต่แนวเฮ็ดผงแน่จักทานจักมัน
เอ้าในเฮ็ดก็ มันบ่ทันกิน
<laughs> มันบ่ทันกินบ่ เออมันใหญ่บ่ทันเนาะ
เลย
เออแม่นแล้วพี่น้องเนาะทานก็เผาบ่ทัน
กินเลี้ยงสิได้ซื้อไข่สองหน่วยเอาหยังก็ได้เพิ่นว่า เอาไข่แล้วก็เงินเท่าใดก็ได้เพิ่นว่า
ไปได้อะไร ครูเพิ่นสิกินเลี้ยง
โดย
มื้อใดล่ะ
มื้อฮื้อมื้อวัน11
มื้อฮือ
โดยมื้อวันพฤหัส
อ๋อกินเลี้ยง
โดย
บัดนี้กินเลี้ยงแล้วหยุดบ่บัดนี้ พักเรียนบ่ พักอยู่บ่
พักปีใหม่
พักจัก พักปีใหม่สงกรานต์
โดย
เออ
มื้อกินเลี้ยงก็ได้ไป
แล้ว เจ้าก็ได้ไปบ่
ไป แต่ว่าบ่ได้ใส่เครื่องนักเรียน
มื้อกินเลี้ยงนี่คือแบบว่าเพิ่นให้เรามีแนวไปร่วมนำอีกบ่หรือว่าใดๆ
ก็มี
มีหยังอะเอาหยังไป
เพิ่นบอกว่า เอาไข่ผูกแขนให้ครู
อ๋อ
เอาไปผูกแขนเอาเงินเพิ่นว่า
ครูบอกบ่
โดย
เอาไข่ไผผูกแขน
โดย
ผูกแขนปีใหม่
โดยแล้วก็เงินโดย
ผูกแขนครู อืม
เงินนำเพิ่นว่า
เงินนำ
โดย
อ๋อผูกแต่ผายบ่ได้บ่
บ่
เอ้าเนาะเห็นว่ากะ
เงินเติมมันน่ะกะเฮาเอาให้ในครูกะในครูกะซื้อข้าวผัดให้กินมื้อวันที่11มื้อนี้ที่9
แม่ตู้ให้เจ้ามื้อละเท่าไหร่ไปโรงเรียนน่ะ
มื้อหา
มื้อ5,000
โดยมื้อบ่มีก็เอาไปสองเอาไปสาม
ซื้อกินหยังนำแหน่ไปโรงเรียนแต่ละมื้อน่ะ
ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำ
จอกสอง
เบิดเลยแม่นบ่แต่ละมื้อ
เบิด
เกลี้ยงเลย
โดย
<laughs> มื้อละ4-5,000เนาะ พี่น้องเอ้ยคือว่าแหละเนาะซุมื้อนี้ก็ ใช้เงินพี่น้องเอ้ยเนาะไปโรงเรียน
เกิดละล่ะเราก็ว่ามื้อนี้สิไปแล้วเราว่าบ่ไปมื้อนี้
ซื้อน้ำซื้อใน ไป
เกิดละล่ะเราว่าสิไปมื้อนี้บ่ได้ไปเลย
ไอ้ลอล่าใช่
เอาเอื้อละล่าตูตะกี้เด้
สิไปไสน่ะโรงเรียน
โดยแล้วว่าสิเข้าโรงเรียนแท้ๆเราก็ออกแล้วเราตัวเฮา เราตัวเฮาซื่อๆเราว่าสิเข้าโรงเรียนมื้อนี้นะแต่แท้เราก็บ่ได้เข้าเราคาน้องเรา
หมู่เจ้าแม่นบ่
โดยเอื้อละล่าของป.2
เพิ่นว่าสิเข้าแล้วบัดนี้เพิ่นบ่ได้เข้าบัดนี้
โดย
เพิ่นคาน้องบ่
โดย
แล้วบ่ได้ไปโรงเรียนบัดนี้
โดย แล้วก็พอดีว่าบุญถามหาผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้เพิ่นว่า
เอ้ยลอล่านั่นบ่
ผู้ละ 200,000โดย
เพิ่นเอาให้แล้ว
แล้วก็ โดยเอื้อละล่า เห็นบ่บุญอยู่เฮาเห็นบ่บุญอยู่หันกระปุ่นแล้วก็
เอ้ยลอล่า ได้ยินเพิ่นถามอยู่มื้อน่ะบ่าวก็บ่ฮู้แหล้วว่าบ่เคยเห็นเพิ่น ส่ำเจ้านี่บ่
บ่ใหญ่กว่าเราอยู่ห้องป.2 เราออกโรงเรียนแหละ
เจ้าอยู่ ห้องป .2 เจ้าอยู่ห้องป.1บ่เจ้าน่ะ
โดย โดย
โอ้ยเรียนตั้งหลายปียังอยู่ป.1อยู่
เราก็อยู่ป.1
อ้าวปีกายนี่เด้จ้ะ
ฮะ
ปีกายนี่จะอยู่ห้องหยัง
ป.1
ปีกายนี่ก็ป.1
ป.1คือเก่า
ปีนี้ก็ป.1อีก
1คือเก่า
ปีหน้าเด้จ้ะ
2
ปีหน้าก็ป.1อีก
บ่
<laughs> จักแม่นบ่จักว่าปีหน้าก็ป.1อีกจักนี่
บ่ปีหน้า2เฮาก็ข้างห้องแหละ
ค้างห้องจักปีแล้วนี่
เฮาไปข้าง
อ้าวบ่ได้ค้างคืออยู่ห้องอยู่แต่ห้องป.1ไงจ้ะ
เฮาหมู่เฮาบ่ได้ไป
เอาแม่นบ่
หาก็เข้าปีนี้
<laughs> อ๋อกำลังเข้าปีนี้บ่จ้ะ นึกว่าเข้ามาแต่โดนแหละ
บ่เข้าปีนี้
มีหยังมาเฮ็ดมื้อนี้ครูเพิ่นเอาหยังมาเฮ็ดมื้อนี้กายหยังมื้อนี้
ฮะ
นายครูเพิ่นน่ะอัน นายครูเพิ่นเอาหยังมาให้กายอยู่เรือนมื้อนี้
บ่บ่ได้มีหยังแก่อยู่โรงเรียน
บ่มีหยัง แล้วเบิดแล้ว
แล้วบ่แล้ว
โดย พี่น้องเนาะน้องเตี้ยนี่เก่งเรื่องเลขเลยข้อยเห็นเจ้านี่ เนาะแม่นบ่
โดยหมู่นั่นน่ะมีแต่อยากเบิ่งนำเฮาเลขกะ
<laughs> โอ้ยเนาะเจ้าให้เบิ่งอยู่บ่จ้ะ
บ่ หมู่เฮาญาติปึ้มจนขาดให้
เบิ่งญาติเบิ่งของเจ้านะ
เอาเพิ่ม โดยไม่เบิ่ง แม่ครูบอกว่าจำไปจักแล้วบ่ให้ปาก ไม่ให้บอกพุ่นน่ะ
โอ้เนาะ มันต้องใช้ความสามารถเฮาเองเนี่ยเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะเก่งแน่น้องเตี้ย
เฮาก็ถูกเบิดคู่บั้ง
อันอิหยังก็มันเลขนะบ่
โดย
บ่ได้มีใครบอกเจ้าบ่
10บั้งก็10คะแนน
พี่น้องเอ้ยเนาะน้องเตี้ยนี่บวกเลขเก่งในพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลบเลขก็ได้
ลบเลขก็ได้
โดย
เบิ่งสิตั้งให้ทายนะว่าจะสิให้ทายเป็นบ่นี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตายเป็น
ทายเป็นบ่
เป็น
<laughs> เบิ่งเอาสมมุติว่าบวกนี่เลขนี่
บวกบ่
เอาบวกเข้ากันนี่
คือลบ
บวกให้บวกนี่ อันนี้เขาเขียนลบอันนี้
ให้บวก ให้เขียนลบจะให้บวก
คำว่าบวกเข้ากันนี่
บวกเบิดนี่
32กับ35บวกเข้ากันเป็นเท่าใดนี่
67
67
โดย
<laughs> ว่าทีนี้คัน50บวกอีก35ได้จ้ะ เป็นเท่าใด
117
117อ่านว่าจังไดนี่ อ่านว่าจังได
อันนี้เฮาบ่จักจื้อ
นัก
เฮาจื้อแต่ตัวน้ำปื้มตัวนี้
นักเรียนดุ มัน นักเรียนดุมัน นักเรียนดุมัน
คือกันเบิด
คือกันเบิด
ตัวนี้ก็แม่น
อันนี้หัดเขียนงามบ่นี่น่ะ
ฮะ
เพิ่นให้เขียนหัดเขียนงามบ่
โดยได้หัดเขียนงามเถิง
เบิ่งว่าสิเขียนใช่ว่าสิเขียนงามบ่ นัก
ตัวหยังเจ้านี่คือตัวไม่โทแท้
บ่แม่นไม่โท ไม่กัง <laughs>
ไม่โทเฮามาคิดนั่นนี่น่ะ
เรียน ไหนไม่โทจะเห็นอะไร
นี่
โอ้ยคือเลขสองนี่บ่เขียนคือเลขสองจึกไปสิบ่
เลย น้ำทรายแล้วมาคิดแบบนี้เลยเลขสอง
โดยโดย อันนี้
ตัวปอปลากับมาคิดนั่นนี้
เอาตั้งใจเรียนเด้อบัดนี้เด้อ บ่าวให้เบิ่งเจ้านี่คือสิเรียน
ขนาดตัวนี้ก็ชื่อขนาด
เป็นไวอยู่ การเบิ่งการ
ชื่อเบิดเล็กกว่า
เขียนการอ่านเบิ่งการ นั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลขคูณก็ได้แต่ว่าจื่อสอง
แต่ว่าเก่ง เก่งเรื่องเลขพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเตี้ย
จื่อสอง
ไปเบิ่งบ่าวแนวมาต้อนก่อนบ่จิตเอามาให้แน่บ่จิต เอาแนวมาต้อนน้องเตี้ยอยู่ห่ะ
แซ่บแท้นี่
เออ
กินน้ำเด้อน้องเตี้ยเด้อ ปันกันกินเด้อ
เออนี่เอานมมาต้อนนี่ดิ กินนมลายได้เบิ่งนี่จังอันสมองดีแม่นบ่ ปุ๊บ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 เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตะกี้เฮาว่าเฮาสิบ่เป็นวันนี้เป็นไปเป็นมา
เออ
แล้วคือสอนแต่เดียวปรับเลย
จื้อเลย
เดี๋ยวหมู่
บ่ได้
วันนี้
ความจำดี
หมู่เบิ่งนำเฮา
เออ
เฮาเบิ่งนำหมู่เทื่อเดียว
อืมเก่งนะ
เดี๋ยวเบิ่งมื้ออื่นนี่นะ หมู่เฮาเบิ่งนำ
เออหมู่มีแต่มาเบิ่งนำเจ้าติ
เลย
โอ้บ่ไหวไปสิเนาะ แบบว่าตะกี้แล้วซะ มีแต่เบิ่งนำหมู่ <laughs>
ตัวหนังสือเฮาเขียนนี่
เออชื่อเจ้าบ่นี่
หัดเขียนน้อยเฮาเขียน
อืมเขียนงามได้น้องเตี้ยน่ะเนาะเจ้าเฮ็ดเองเจ้าบ่นี่น่ะ
โดย
เออเฮ็ดหยังอันนี้แต้มรูปหยังอันนี้น่ะ
หือ
แต้มหมกชิบบ่นี่น้องเตี้ย ก็ตัวมีแต่หมกชิบบ่นี่
อันนี้หมักแปดตัวเก้าเฮาเขียนใจ
อื
ตะกินเป็นบิ๊กในกูแห่งหมักแปดแท้
ม อืม
ในปึ้มตัวอันแหละ
นี่หมกชิบบ่นี่น่ะ
โดย
เออเก่งนะเจ้าน้องเตี้ยเนาะ โอ้ เออ โอ้ อันนี้ว่าอันจะ
บ่ได้
อันนี้ว่าจะเขียนได้แต่มือน่ะ
บ่ได้
เออ
บ่ได้หมกเขียนมัน
เบิดแหละ
มีแต่ปึ้มอยู่ทั้งเรือนปู่มันมีอยู่
จักมีจักปึ้มมีจักหัว
หลายอยู่
โอ้ย เอาโอเคแหละพี่น้องเนาะ
โดย
สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดยขอบคุณเด้อบ่าวแสนที่เอาขนมนุ่มให้หลานให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพเข้มแข็งให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวย
โดย
ให้เดินทางปลอดภัยให้ได้รถใหญ่ขี่งูเด้อสาธุ
โดยสาธุเนาะ อยากได้อยู่แล้วว่าก็เฮ็ดจังได๋จังสิได้ ฮะเฮ็ดได้ บอกเลยว่า เฮ็ดได้จังสิได้ดอกใหญ่
ฮะ
เฮ็ดได้จังสิได้ดอกใหญ่คือเพิ่น หาเงินเก่งๆบ่ <laughs> ตอนนั้นเนาะน้องเตี้ยเนาะ
เลย
<laughs> จังสิได้เนาะ
เลย
อืม บ่ก็บ่ได้มีหยังได้มื้อนี้เด้อ
เลย
เอาซื้อนมนั่นแหละมาให้
เลย
นมกับขนมเนาะมาต้อนเจ้าเด้อ
เลย นมเขาก็จนเบิด
เออ
เบิดเกลี้ยงเลย
เบิดเกลี้ยงเลย
โตโต
อืม บ่มีไผซื้อมาให้บ่เดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
บ่มีไผซื้อมาให้บ่
ว่า
อืมเบิ่ง
ปุ่มก็เริ่มเบิดแล้ว
เบิ่งบ่เอาเงินให้จัก10 20พันนี่แหละว่าก็บ่มีเงินปานใด
เลย
อ่า พอได้ซื้อขนมไปโรงเรียนเด้อ
ขอบใจเด้อ
เออ
พอดีได้เฮาผูกแขนให้แนวกู
บ่ ไอ้นมว่าก็ซื้อใหม่เด้เอาไว้ผูกแขนกับครู
เลย แนวกูบ่นุ่ม
<laughs>
แนวกูบ่แม่นเด็กน้อย
บ่ บ่เจ้าก็เอาไปผูกแขนเจ้าก็กินนม
เลย
<laughs> เอาโอเคแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายด
ข้าวกระเบิด
ี
สบายดี
พี่น้องเอ้ย เอากระเบิดเลย
โดย
ให้ได้สบายเนี่ย
เที่ยง
เกี้ยง
ไข่
<laughs> โอ
ตะกี้ยัง้เบิดแหละ
ยเนาะเอา
มีก็จนเบิด
มีกันจนเบิดเลย กินเก่งได้เจ้าน่ะ
เอาไปกินเก่งยอมกินอยู่
<laughs>